วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะคะ นี่เกม Free Fire เราก็รอให้มันโหลดนะคะทุกคน นี่
Check out. Deploy, not a prank, that's my strategy. Beat smoke, screaming foes, that's my rhapsody.
โอเคนะคะ เราก็จะมาเล่นแบบไหน
Heart cold, sharp soul, looking low, the time to show.
ดีนะ ซิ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 
Watching fall the dominoes, make it a fun episode.
I'll leave you in the dust.
หาตัวละครก่อน
Adapting to change is the nature.
เอาตัวนี้ก็ได้ อืม ตัวนี้ก็ได้
I didn't choose to lead. I'm going for gold!
ตัวเดิมไม่อยากไม่เป็นไรหรอก ตัวไหนก็ได้หมดเลย โอเค ทีนี้ก็ถึงเวลารอนะคะว่ามันจะได้กี่นาทีนะคะทุกคน
Check out. Deploy, not a prank, that's my strategy. Beat smoke, screaming foes, that's my rhapsody. Heart cold, sharp soul, looking low, the time to show. Watching fall the dominoes, make it a fun episode. Got it wrapped up, painted it on my thigh. Had a stick to waited it for a while. Got rid of the child with a smile.
Oh no, not this place again.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้ว ก็เหลือเวลา
What a view! I wish I could freeze time!
Heads up! Enemy dropping close!
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังลงนะคะ เดี๋ยวไปหาของก่อนนะคะทุกคน
Got a gun!
โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปตามเพื่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ปืนแล้ว
Hitless mission accepted.
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราเริ่มเจอศัตรูแล้วนะคะ นี่นี่มันเต็มเลยเดี๋ยวเราจะพยายามยิงมัน ยิงยิงมันไม่ค่อยโดนนะเพราะเพื่อนเราก็ช่วยอยู่นะคะทุกคน ยิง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 ให้แตกยิงให้แตกเร็วเร็วเร็วจะหนีไปไหนล่ะไออ่อนเอ้ยไออ่อนเอ้ย นี่นี่นี่หนึ่งสองอย่าง
Double kill.
เป็นไงเท่เปล่า นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เจอศัตรูอีกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ายิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่โอเค เราก็จะพยายามพยายาม
Triple kill.
Hitless mission accepted. Need equipment.
โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปหาเพื่อนก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเอาเลือดก่อนนะคะ
Capturing the target arsenal.
เลือดน้อยอยู่นะ ตอนนี้เจอศัตรูแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะตามมันไปนะ อืม คิดว่าจะหนีรอดเหรอ อืม เจอแล้วก็ไม่ยิงกันนะ อืม เดี๋ยวยิงให้เอง ขอบคุณที่สวนกลับนะคะ อยู่ไหน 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 นี่ไงเจอแล้ว
Team Wipeout.
เจดู ชนะโว้ย
Resources here. Resources here. Capturing the defense airdrop.
Skill on cooldown. Hitless mission accepted.
ตอนนี้นะคะ ก็ ได้คะแนนแปดสิบสองนะคะ
I don't plan on dying anytime soon.
โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เย้ บ๊ายบาย
Deploy, not a prank, that's my strategy. Beast mode, screaming foes, that's my rhapsody. Heart cold.